กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะคะอัน อาทิตย์นี้สัปดาห์ที่สองของการเรียนออนไลน์นะคะในเดือน อ่ากรกฎาคมนะคะ อ่ะวันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของ การหาหรม <coughs> หรม เป็นตัวย่อของคำว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรม นะคะ ย่อมาจากคำว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดดูในช่องสีฟ้าในหนังสือเรียนหน้าที่สิบหกนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนในช่องสีฟ้าเขาอธิบายอะไรบ้างเขาบอกว่าจำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้ลงตัวเราเรียกว่าตัวประกอบร่วมอันนี้เราเรียนไปแล้วตัวประกอบ นะคะตัวประกอบร่วม นะหรือตัวหารร่วมจำนวนของจำนวนนับเหล่านั้นอ่าหนึ่งเป็นตัวประกอบร่วมหรือ ตัวหารร่วมของจำนวนนับทุกจำนวนเพราะฉะนั้น หรมของทุกตัวจะต้องมีอะไรเป็นตัวประกอบตัวหารร่วม อ่าตัวประกอบร่วมโทษที ก็คือมีหนึ่งนะคะหรมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปหมายถึงจำนวนนับ ที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับนั้น เหล่านั้นได้ลงตัวอย่างเช่นนักเรียนดูใน ตัวอย่างด้านล่าง เขาบอกว่า ให้หาหรมของแปด สิบ ยี่สิบหกนะคะ อ่านักเรียนดู วิธีทำจำนวนนับที่หารแปดได้ลงตัวมีเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรที่หารแปดได้ลงตัวก็คือตัวหาร ตัว ตัวประกอบร่วมนั่นเองมีอะไรที่หารแปดลงตัวมีหนึ่ง มีสอง สามแม่มีอ่ะสี่แปดเห็นไหมคะมีสี่ตัวต่อไปสิบ จำนวนนับที่หารสิบลงตัวได้แก่หนึ่ง สอง ห้าและสิบ ต่อไปตัวหาร จำนวนนับที่หารด้วยยี่สิบหกได้ลงตัวได้แก่อะไรหนึ่ง สอง สิบสาม ยี่สิบหก ทีนี้ตัวหารร่วมของแปด สิบ ยี่สิบหกเอาตัวหารร่วมก่อนนะมีเลขอะไรบ้าง อ่ามีเลขหนึ่ง มีเลขสองต้องเหมือนกันทุกแถวด้วยนะอ่าอันนี้มีเลขสี่แต่แถวนี้มีไหมไม่มี ไม่มีเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นมีหนึ่งกับสองแค่นั้นทีนี้ ไอ้หรมอันเนี้ยเราเรียกว่าหรม หรือตัวหารร่วมมากตัวหารร่วมที่มากที่สุดเราเรียกว่าหรมแปดสิบ และยี่สิบหกคือสองเขาเลยสรุปได้ว่าดังนั้นย่อมาจากตัวนี้นะ ดังนั้นหรมของแปดสิบ ยี่สิบหกคือเลขอะไรคะที่มากที่สุด เลขสอง จบในการอธิบายในหน้าที่สิบหกในหนังสือเรียนทีนี้เรามาดู เรามาดูกันในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะคะ ในหน้าที่ สิบหก นะคะ ในหน้าที่ สิบหก คุณครูจะให้นักเรียนทำข้อที่สอง นะ ข้อที่สอง นะ ส่วนข้อที่หนึ่งอ่า ข้อที่หนึ่ง ครูจะอธิบายให้ฟังนะ สิบห้า อ่ะวิธีทำ วิธีทำ นะ จำนวนนับ ที่หาร สิบห้า อ่า สิบห้า ได้ลงตัว ได้ลงตัว ได้แก่ ได้แก่เลขอะไร อ่า อย่างน้อยมีเลขหนึ่งแน่นอนนักเรียน สองไม่ได้ สามได้ สี่ไม่ได้เอาห้า เห็นไหม อ่ะ ต่อไปจำนวนนับ หมดแล้ว แล้วก็สิบห้าโทษที มีสิบห้าอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีสิบห้า ต่อไปจำนวนนับ ที่หาร ห้าสิบได้ลงตัว ได้แก่ อ่า ได้แก่เลขอะไร มีหนึ่งแน่นอน สองมีไหมมี เพราะเป็นเลขคู่ ลงท้ายด้วยศูนย์เป็นเลขคู่ สามได้ไหม สามไม่ได้ สี่ สี่ไม่ได้ ห้า ได้ หก หกไม่ได้ เจ็ด ไม่ได้ แปด แปดไม่ได้ เก้า ไม่ได้ สิบ สิบได้ อ่า สิบได้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆ มีอะไรอีก อ่า มียี่สิบห้า ได้ และก็มี เลข ห้าสิบ อ่า ทีนี้ตัวหารร่วม เอาตัวหารร่วมก่อนนะ ตัวหารร่วม ของ สิบห้า และ ห้าสิบ ได้แก่ ได้แก่เลขอะไร อ้าว เราดูสีเลขที่เหมือนกัน มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ มีหนึ่งกับ ห้า นะคะ ครูสรุปเลยอันนี้ดังนั้น ใช้ตัวย่อเลย หอรมอ หอจุดรอจุดมอจุด ของ สิบห้า และ ห้าสิบ คืออะไรนักเรียน คือเลขอะไรที่มากที่สุด อ่า เลขห้า เอาเลขห้า เอาเลขตัวหลังสุดเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ตอบเท่าไหร่ ตอบห้า นะคะ ในข้อที่หนึ่ง ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันบ้าง ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม วิธีทำ จำนวนนับ ที่หาร ยี่สิบหกได้ลงตัว อ่า ได้แก่ ได้แก่เลขอะไรเอามีหนึ่ง สอง สามไม่ได้สี่ไม่ได้ห้าไม่ได้หกไม่ได้ ไล่ไปเรื่อยๆ สิบสาม แล้วก็ยี่สิบหก ต่อไป จำนวนนับ ที่หารอะไรคะนักเรียนสามสิบเก้าได้ลงตัว ได้ลงตัวได้แก่อ่าได้แก่ มีเลขอะไรมั่งเลขหนึ่ง เลขสาม อ่าเลขสิบสามแล้วก็เลขที่เลขสามสิบเก้า หมดยัง หมดแล้วนะคะ อ่า เรามาดูก่อนตัวหารร่วม ของ ยี่สิบหกและ สามสิบเก้าได้แก่ได้แก่เลขอะไรบ้าง อ่าเราวงไว้เลยเลขที่มันเหมือนกันเออหนึ่งกับ สิบสาม ดังนั้น หอรม ของ ยี่สิบหกและ สามสิบเก้า คือเลขอะไรที่มากสุดที่หารลงตัวอ่าเลขสิบสาม นะคะตอบข้อนี้ตอบสิบสาม เนาะ ตอบสิบสาม ต่อไปในหน้าที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดทำข้อแปดนะนักเรียนข้อสี่กับข้อห้าไม่ต้องทำทำข้อแปดนะคะ ต่อไป หน้าที่ อ่ะโทษที อันนี้ไม่ใช่ข้อแปด ข้อที่หน้าที่สิบเจ็ดทำข้อสี่นะ หน้าที่สิบแปด เพราะเพราะครูสั่งไปว่าให้ทำข้อสองข้อสี่ข้อแปด นะคะข้ออื่นนักเรียนไม่ต้องทำนะตามคำอธิบายที่ครูอธิบายเลย เมื่อสักครู่นี้จะอธิบายไปให้สองข้อที่เหลือทำเองก็คือสามข้อก็คือข้อสองข้อสี่ข้อแปดในหน้าที่สิบหกถึงหน้าที่สิบแปดทำแค่ หน้าละข้อนะคะคือข้อสองข้อสี่และข้อแปดนะคะวันนี้ครูก็จบการอธิบายเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ทำมานะคะแค่สามข้อเองนะตั้งใจทำนะคะหรือดูตัวอย่างในหนังสือเรียนในหน้าที่ สิบหกนะคะค่ะวันนี้ครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ